อะไรเนี่ยเก็บห้องเสร็จไปเมื่อกี้เอาอีกแล้ว ฮะ ฮะ อืมอืม จะอะไรนักหนา ฮะ พอแล้วนะ ท้าทายเหลือเกินบอกให้พอยังไม่เลิกอีก นั่นแหละแบบนั้นอย่าทำร้ายเขารู้เปล่าทำร้ายพี่น้าโต้งอีกนะจะโดนไม้เรียว รู้ป่ะต้องเป็นเด็กดีรู้ไหมนอนไปเลยหลับแทนไปเลย หลับรอป๊าไปเลยรู้เปล่า เข้าใจเปล่า ห้ามเกเรกับน้าโต้งนะ เออน้าโต้งไม่รักนะ เออโดนน้าโต้งดุเลยกระโดดกลับหูกลับหน้าเขาหงายท้อง จ่อยตอนนี้ตอนนี้หมาจ่อยนะคะเพราะว่าโดนดุไปก็เล่นแรง เออแม่โอบอกอนุญาตให้ดุได้โต้งมันก็เลยดุเลย เออแล้วไงพอนี้หมอบคานเข้ามา น่าสงสาร acting ชนะเลิศตอนนี้มันกำลังหลอกให้โต้งเราตายใจอยู่ เออ นอนไปเลยแม่ปิดคอมลงไปนอนด้วยแล้ว โอ้หลับไปเลยนะหลับคาตาโต้งไปเลยนะ นะ ไปแล้วหลับแล้วตาโต้งตายขาซีกหนึ่ง หมอไว้ทับแขนเฉยๆใช่ไหมไม่ได้ทับขา โอ้ยตายแล้วหลับแล้วตาย เอาไปอยู่ด้วยกันได้แล้วสิทีเนี้ยไม่ต้องกลัวแม่พรุ่งนี้เก็บของไปเลยนะ เก็บของไปอยู่นะโต้งเลยนะ
อยู่กับยายปะ
เอออยู่กับยายนะอยู่กันได้แล้วนี่
น้าไม่ได้แอบกินอะไร น้าไม่ได้แอบกินอะไร
เอาบอกให้นอนเฉยๆไงเอาอีกแล้วเริ่ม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 อีกแล้ว
น้าไม่ได้แอบกินอะไร
เออเดี๋ยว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 โดนอีกจะได้นอนไหมคืนเนี้ย
น้าไม่ได้แอบกินอะไรเลย
เดี๋ยวค่อยดูแลเดี๋ยวพอโต้งกลับนะจะหงอยหงอยแดกอะทีเนี้ยจ่อยหมาจ่อยเลยไม่มีใครทำร้ายทีเนี้ยมันก็มาลงพี่โออะ เออแม่โอก็กลายเป็น กระสอบทรายให้มันต่อไป เหมือนเดิม